นะครับนี่แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับแบรนด์ Blue Wave แรมสาม ROM สามสิบสอง ซี พี ยู แปด core นะครับติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Toyota Yaris นะครับปีประมาณ สองพันหก นะครับขึ้นมาจนถึงปี สองพันสิบสอง เลยนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งได้อย่างลงตัวสวยงามนะครับเราก็ย้ายไฟฉุกเฉินเดิมนะครับย้ายมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับฝั่งทางขวามือนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมีช่องปิดนะครับช่องมาให้แล้วก็ ตัวช่องลมแอร์นะครับก็ย้ายจากของเดิมมาใส่นะครับกับหน้ากากใหม่นะครับตัวจอก็องศาในการรับชมเนี่ยพอดีมากนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ อ่า เอฟ เอ็ม ได้นะก็สามารถจะ ค้นหาคลื่นต่างๆนะครับได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ใช้งาน เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี ได้นะครับแล้วก็เอาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราสามารถเสียบต่อ ยู เอส บี ได้นะครับสองช่องเลยนะครับโหลดไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับมาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็หากเราโหลดเป็นไฟล์เพลงมานะครับเราก็แตะมาที่เพลงได้เลยนะครับ ก็มีเพลงมาให้แต่ถ้าเราโหลดเป็นไฟล์วิดีโอนะครับเราก็แตะมาที่วิดีโอ นะครับก็จะมีไฟล์วิดีโอมาให้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดรับชมได้เลยนะครับ ตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะครับ สามารถจะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายนะครับหรือว่าเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับก็จะแบ่ง แบ่งการใช้งานนะครับเป็นบลูทูธเพลงและบลูทูธการโทรนะครับตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ hotspot นะครับตัวนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานแอปต่างๆได้เลยนะครับเป็นแอป เอ่อ อ่าเราก็สามารถจะโหลดแอปต่างๆนะครับมาทาง Play Store นะครับใส่บัญชี Gmail ให้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โหลดแอป YouTube มาใช้งานได้นะครับ อ่าสามารถจะค้นหานะครับช่องมีเดียต่างๆนะครับได้เลยนะครับทางช่อง YouTube นี่ ไหลลื่นมากนะครับในการใช้งานนะครับ ไหลลื่นมากนะครับแล้วก็สามารถใช้งานแอปนำทางนะครับ เป็นของ Google Map นะครับใช้งานได้ เดี๋ยวเริ่มนำทางดูก่อน นะครับ นครนายก นี่นะครับในการประมวลผลนะครับก็ถือว่ารวดเร็วทันใจนะครับก็สามารถจะค้นหาเส้นทางต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็นำทาง ให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างแม่นยำนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็แบ่ง สองแอปนะครับได้ด้วยนะก็สามารถแบ่งใช้งานสองแอปนะครับแล้วก็แตะ ลากมานะครับเป็นนำทางฝั่งหนึ่งแล้วก็ YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ก็จะแบ่งใช้งานสองแอปได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็สามารถโหลดแอปนะครับเป็นทีวีออนไลน์นะก็โหลดมาใช้งานได้นะครับ นี่แล้วก็สามารถที่จะ แตะเข้ามาใช้ดิจิตอลทีวีนะครับค้นหาช่องทีวีต่างๆได้เลย ครับ อ๋อเน็ตเน็ตเน็ตไม่มี นะครับแป๊บหนึ่ง หายนะครับเน็ตหาย ใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า เชื่อมต่อเน็ตเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ลบแอปก่อน ครับเข้ามาที่ ทีวี นะครับมันก็จะประมวลผลได้รวดเร็วทันใจมากนะครับ นี่นะครับสุดยอดจริงนะครับ สามารถจะค้นหานะครับมีเดียได้เลยนะครับ ทางช่องทีวีนะครับแล้วก็คันนี้นะครับติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยขณะถอยนะครับก็จะ มองข้างหลังอย่างชัดเจนนะครับมีเส้นบอกระยะเรียบร้อยนะครับกล้อง เอ เอช ดี ด้วยนะครับตัวนี้ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้ก็มีในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมนะครับเป็นระบบ ดี เอส พี นะก็สามารถที่จะปรับ Equalizer ได้นะครับแล้วก็ สามารถปรับ Fader Balance นะครับ ได้ด้วยแล้วก็ปรับระบบ Time Element คือหน่วงเวลาของลำโพงแต่ละตัวได้นะครับ นี่ สามารถปรับเพิ่มเสียงเบสได้นะครับแล้วก็ กรองความถี่เสียงเบสได้ด้วยนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในเรื่องคุณภาพเสียงของเขานะครับ ท่านที่สนใจนะครับจอ Android นะครับคุณภาพดีแล้วก็การประมวลผลที่รวดเร็วนะครับแบรนด์ Blue Wave นะครับแรมสาม รอมสามสิบสอง ซี พี ยู แปด Core ตัวนี้นะครับราคาไม่สูงด้วยนะก็สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ